สวัสดีค่ะ ตอนนี้ติ๋มอยู่ที่กม.12 นะคะ ถนนคลอง14ค่ะ ตรงนี้เป็นถนนคลอง14ฝั่งตะวันตกนะคะ นี่จะเป็นคลอง14นะคะคลองใหญ่มากๆเลยนะคะนี่ค่ะ ด้านนี้ และก็ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวติ๋มจะพาเดินไปดูที่ดินแปลงที่เราจะนำเสนอขายนะคะ แปลงนี้นะคะจะพิกัดอยู่ที่กม.12 นะคะกม.12 ซึ่งห่างจากถนนรังสิตนครนายกมาตรงนี้ประมาณ 12 กิโลนะคะ ซึ่งเราจะมองเห็นนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะวิ่งสายตรงมากนะคะ เป็นเขตปทุมธานีนะคะเนี่ยค่ะ แต่ถ้าเป็นฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นฝั่งนครนายกแล้วนะคะ เนี่ยด้านนี้ค่ะ เป็นฝั่งนครนายกแล้ว เนี่ยค่ะ ที่เรามองเห็นนะคะ และ ซอยที่เราจะถึงนะคะ อยู่ตรงหน้าติ๋มแล้วนี่ค่ะ ซอยนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นถนนกว้าง 6 เมตรนะคะ เป็นถนนสาธารณะนะคะ เข้าไปในแปลงที่ดินนะคะ และแปลงที่ดินเราจะเข้าไปประมาณ100 เมตรเองค่ะ เป็นโครงการบ้านสวนสายคลองนะคะ เป็นโครงการ2นะคะ แล้วก็โครงการ1นะคะ มี2โครงการนะคะ และที่สำคัญนะคะ แปลงที่ดินของเรานะคะ จะมีไฟฟ้าประปานะคะ ผ่านเข้าไปให้ในแปลงที่ดินเลยนะคะ และแถมรั้วคาวบอยด้วย เดี๋ยวติ๋มจะพาเข้าไปดูข้างในไปกันเลยค่ะ ค่ะนี่คือแปลงที่ดินของเรานะคะ ถึงแล้วนะคะ ที่ดินนี้นะคะจะอัดแน่นมากๆนะคะ เพราะว่าถมไว้แล้วประมาณ3 ปีนะคะท้ายแปลงจะมีลำรางนะคะ เป็นลำรางสาธารณะนะคะ ด้านหน้านี่คือด้านหน้าถนนของเรานะคะ จะเป็นถนนสาธารณะกว้าง 6 เมตรนะคะ ที่ดินนะคะจะมีทั้งหมด 9 แปลงนะคะ อีก 8 แปลงจะเป็นแปลงละ 200 ตารางวา ส่วนแปลงที่ 9 นะคะ จะเป็นแปลง 400 ตารางวานะคะแต่ละแปลงนะคะ 200 ตารางวาจะมีหน้ากว้างอยู่ที่ 20 เมตรนะคะ ลึก 40 นะคะ ซึ่งพอเหมาะพอเจาะกับการทำบ้านสวนเกษตรนะคะ ที่นี่เหมาะมากๆนะคะ ที่จะทำบ้านสวนเกษตรไว้พักผ่อนนะคะ วัยเกษียณหรือว่าเราเอามาพักผ่อนเวลาเราจะมาเที่ยวต่างจังหวัดอย่างเงี้ยค่ะ มาปทุม เพราะว่าที่นี่นะคะเป็นบ้านสวนอากาศดีนะคะ วิวทุ่งนานะคะ ซึ่งไม่ไกลกรุงเทพเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ ขึ้นทางด่วนก็ได้ หรือว่าเราจะลัดออกทางลูกปลาก็ได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ที่ดินหันหน้าไปทางทิศใต้ด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ ลมเย็นทั้งปีเลยนะคะ ทิศใต้นะคะ และที่สำคัญอีกด้วยนะคะ แปลงที่ดินนะคะ ทางเจ้าของเขาถมไว้ให้แล้วนะคะ แล้วก็เราขายไม่แพงด้วยนะคะ เริ่มต้นที่ตารางวาละ 4,800 บาทนะคะ ถึงตารางวาละ 5,000 บาทนะคะ เพราะว่าที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นโครงการบ้านสวนสายคลองนะคะ เป็นโครงการ 2 ของเรานะคะ ทางเจ้าของต้องการขายด่วน อยากที่จะให้ลูกค้าหรือว่าผู้ที่สนใจบ้านสวนเกษตรนะคะ มาทำบ้านสวนเกษตรนะคะ มาอยู่คนที่มีคอเดียวกัน รักบ้านสวนรักธรรมชาตินะคะ มาสร้างบ้านด้วยกันนะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ราคาก็ถูกนะคะ ไม่ถึงล้านเลยนะคะ ที่สำคัญตอนนี้มีโปรโมชั่นด้วยนะคะ แถมรั้วคาร์บอยด้วยนะคะ รั้วคาร์บอย 3 ชั้นนะคะ ไม่ใช่ 2 ชั้น 3 ชั้น สนใจทักติ๋มมานะคะ 0841320179 ติ๋มลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมทักติ๋มมานะคะ สวัสดีค่ะ